สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับผม วันนี้เรามีสูตรหวย2ตัวบนตรง9ชุดลาวพัฒนานะครับผม มาแบ่งปันนะครับผม ซึ่งงวดที่ผ่านมาเขาเข้าไปที่78นะครับผมเข้าไปที่78ก่อนจะเข้าเนื้อหานะครับผมมาฟังคำเตือน กันก่อนนะครับผม คำเตือนนะครับผมสูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นเพียงการคำนวณย้อนหลังเพื่อหาเลขฉลากกินแบ่งรัฐบาล เท่านั้นนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม นะครับ สำหรับสูตรหลักสิบนะครับผม จะใช้หลักร้อย บวกด้วย5คงที่นะครับผม0บวก5นะครับผม0บวก5ได้5นะครับผม0บวก5ได้5นะครับ5บวกด้วย2นะครับได้7นะครับผม บวก1นะครับผมได้8นะครับผม สำหรับหลักหน่วย นะครับผม หลักหน่วยเราจะใช้ หลักร้อย1ครั้งนะครับผม หลักร้อย1ครั้งหลักสิบล่าง1ครั้ง หลักหน่วยล่าง1ครั้งนะครับผม0บวก5บวก0นะครับผม0บวก5บวก0ได้5นะครับผม ได้5 5บวก1นะครับผม ได้6นะครับผม6บวก2ได้8นะครับผม จับคู่นะครับ55 56 57นะครับผม75 76นะครับผม78นะครับผม85 86 888นะครับผม ผลหวยออกงวด วันจันทร์ที่ผ่านมานะครับผม78นะครับผม เดี๋ยวเรามาชมงวดวันพุธที่10นะครับ วันพุธที่10เราก็จะใช้หลักร้อยบวก5นะครับผม หลักร้อยก็คือ8นะครับผม8บวก5นะครับผม8บวก5นะครับผม ได้13ได้3นะครับผม3บวก2ได้5นะครับผม บวก1ได้6นะครับผม หลักหน่วยนะครับผมหลักหน่วยก็ใช้หลักร้อยหนึ่งครั้งนะครับผม10ล่างหน่วยล่างนะครับผม10ล่างหน่วยล่าง8บวก2บวก8นะครับผม ได้8นะครับ ได้เลข8นะครับผม8บวก1ได้9นะครับผม บวก2ได้1นะครับผม บวก2ได้1จับคู่ครับ38 38 39 39 31 31นะครับผม ตัวถัดมานะครับผม58 58 59 51นะครับผม51ตัวถัดมาครับผมเลข6 68นะครับผม69 69 61นะครับผม61นะครับผมนะครับผม เดี๋ยวเราจะลองตัดนะครับผม นี่คือ10หน่วยนะครับผม10หน่วย10หน่วยบนนะครับผม10หน่วยบน ที่0 6 8นะครับผม สูตรที่2ได้940นะครับผม940นะครับผม สูตรนี้ก็เป็นเด่นบนนะครับผม เด่นบนงวดที่ผ่านมาก็ลงไปล่างนะครับ อันนี้ 7 8 9 นะครับผม 7 8 9 2 1 9 อันนี้ครับสูตรเป็นสูตรเดียวกันนะครับ ผมขออภัยเป็น 901 เดี๋ยวผมตัด 10 หน่วย 2 สูตรก็ได้นะ ชน 9 10 หน่วย ชนตัวไหน 901 อันนี้บวก 3 ชนไปที่ 9นะครับผม 9 3 สูตรนะครับผม 0 3 สูตรแต่ 0อยู่ในตัวโครงสร้างไม่มีนะครับมี 8นะครับผม มี 8นะครับผม 2ตัวบนตรงลาวพัฒนานะครับผม 8นะครับผม มี 8 39 59นะครับผม 59นะครับผม ก็งวดวันที่ 10นะครับผมเดือน 7 67นะครับผม สูตรหวยลาวพัฒนานะครับผม สูตรหวยลาวพัฒนาสูตรบนนะครับผม สูตรหวยลาวสูตรบน 9 ชุดบนนะครับผมก็ขอขอบพระคุณที่แวะเวียนเข้ามารับชมนะครับผม ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผมสวัสดีครับ